สวัสดีครับ พวกเรา ลูกเสือ โรงเรียนปลายพระยาวิทยาคม ขอนำท่านสู่การแสดงเรื่อง เลือดเนื้อเชื้อไข เพื่อแผ่นดินไทยไม่เปลี่ยนแปลง
กว่าจะเป็นรูปขวานทองในวันนี้ ดินทุกก้อนแลกมาด้วยเลือด หญ้าทุกต้นงอกงามบนร่างของบรรพชน วันเวลาอาจเปลี่ยนศัตรู เปลี่ยนอาวุธ แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยน คือหัวใจที่พร้อมพลีเพื่อรักษาบ้านของเรา
ปีพุทธศักราช 2309 ณ บ้านบางระจัน
ไอ้ทัพพม่ามันจะมาพรุ่งนี้ ปืนเราแตกแล้ว กำแพงเราพังแล้ว แต่น้ำใจกูยังไม่พัง ใครจะหนีก็หนีไป แต่กูจะฝังศพกูที่นี่ ให้ลูกหลานมันรู้ว่า กูสู้เพื่อมัน
ปีพุทธศักราช 2568 ณ ชายแดนฝั่งตะวันออก ประเทศไทย
จ่า ไหวไหม
ไม่ต้องห่วงกู มึงดูทางโน้น อย่าให้พวกมันข้ามเส้นเขตแดนมาได้แม้แต่ก้าวเดียว ที่นี่แผ่นดินไทย
ฐานเรียกชุดลาดตระเวน เราจะไม่ถอย เราจะรักษาเนินนี้ไว้จนกว่ากำลังเสริมจะมา เพื่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และลูกหลานไทย
เมื่อวานคือดาบของชาวบ้าน วันนี้คือปืนของทหาร และพรุ่งนี้คือหน้าที่ของเรา แม้ไม่มีสงคราม เราจะรักชาติด้วยความรู้ รักชาติด้วยความสามัคคี จะไม่ให้ใครมาย่ำยีแผ่นดินนี้ได้
ธงชาติไทยไม่ใช่เพียงผืนผ้า เอาสีมาทาให้เป็นสามสี แต่กว่าจะเป็นไตรรงค์ผืนนี้ เบื้องหลังยังมีเรื่องราวตั้งมากมาย ทั้งความทุกข์ทั้งชีวิตของบรรพชน หล่อรวมปะปนอนาคตลูกหลานไว้
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ประเทศไทยรวมเชื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยร่วมไม้ รักสามัคคี ไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่กล้า เอกราชจะไม่ให้ใครคมขี สยามเลือด อยากเป็นชาติทะเล พระเลิมประเทศชาติไทยทะเลไม่ไทยจะยอม